ขึ Hoy, ้นมาครดีที่เพื <Okay. S 1> <c> ่อนตุ่มที่ไหนบ้างี่นี่มะไรบ้างก็ดีใจครับผมแล้วก็เป็นเป็นโปรเจกต์ที่พี่รู้สึกว่าเออมันเกินความคาดหมายของกิจการตัวพี่เอพีเริ่มเข้ามาทำกิจการไม่กี่ปีเองรู้สึกว่าเออเป็นเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพี่มากและรู้สึกว่าดี พี่ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสได้ไปขึ้นเวทีสมงครั้งถึงเป็นการที่เราได้สอครั้งแรกเป็นไงฮะรู้สึกยังไงคือเราได้สองครั้งแรกที่เรารู้ว่าเ้าขึ้นแของขาเพื่อการขึ้นเวทีตกใจครับตกใจตอนที่พี่ๆทีมนาดาวมาบอกอีกครั้งแรกพี่รู้สึกว่าตกใจมากๆเพราะว่าตัวเพีองพี่ไม่เคยขึ้นเวทีสเกลใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วพี่รู้สึกว่าเออมันมันเป็นเรื่องอะไรเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้หรอกคือรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่พี่อยากตั้งใจทำได้ไหมได้ความสุขดีไหมครับ ได้คุยครับพี่จริงพี่จริงพอติดต่อมาเขาก็ติดต่อทางพี่วิวกินเลยก็พี่ก็ได้คุยกับวิวกินเลยว่าเออแบบเราเราเราจะไหวไหมเราจะยังไงวูคกินเขาก็ให้กำลังใจพี่ตลอดครับแล้วเขาก็บอกว่ายังไงมันเป็นประสบการณ์ที่ดีอยู่แล้วเราอยากให้ถ้าไปก็อยากจะไปด้วยกันแล้วเตรียมตัวโชว์เป็นยังไงครับเตรียมโชว์ในบ้านก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการวางแผนทำโชว์ครับผมก็ ยังไม่ได้ไฟนอลว่าโชว์จะเป็นยังไงหรืออะไรยังไงแต่ว่าตอนนี้อยู่ในโปรเซสนะครับแล้วก็จะมีการซ้อมกันแน่นอนครับแล้วก็เรื่องโชว์ก็กําลังเอ่อให้คนช่วยประสานงานแล้วก็ช่วยทําโชว์ให้เราดูดีสุดอย่างที่ทำโช,<ว>ชว์นี่เราจะใครมาช่วยทำโชว์เหรอย่างตอนนี้พีพีเอ,อกมาเป็นดูแลเองแว่าพีพีจิบเปอร์เซ็นตแล้วเขาบอกมีทำงานแล้วเป็นทีมนนดาราคอยบอกคุณอยู่เพราะตอนนี้ความงานนี้นะ่ะมันพีพีจิบเปอร์เซ็นต์ไแล้วเราจะหาใครมาช่วยในการทำโชว์ดีไซน์โชว์อะไรครับครับผมก็ที่จริงก็มีพี่เบลสุดย ช่วยมาดูทางนี้เยเพราะว่าฝั่งทาทนี้กันดนตรีของตัวเองดีดีให้พี่เบลช่วยดูด้วยแล้วก็ที่จริงพี่พี่ธนาวน่ารักมากเลยคือเขายังช่วยเหลือเราอยู่วันนี้เลยหมายความว่าเราเราเขาส่งสิ่งนี้มาต่อแล้วเขาก็คือหาทีมหาทุกอย่างซัพพอร์ตเราอยู่เลยแล้วก็มีนี่เลยพี่พี่ทุกคนทีมทีมที่ที่เคยช่วยกันทำโชว์กดดันนะเขาคุณอาจจะตามองอาจจะจากจากการประกันตัวของมิลลี่มาแล้วแล้วที่พอพีพีกิจกับบีที่หนีกอะไรเงี้ยก็ประกันกันก็ดันก็ดันอยู่แล้วครับก็ มากมากด้วยครับเขก็เขก็เห็นที่บอกไว้ว่ามันเป็น,ม,น,ปนมันเป็นเวทีแบบใหญ่ครั้งแรกของีเราเราร้สึกว่แบบเออมันมันมันก็ใหญ่สักที่มากมันเป็นขนาแบบจากเด็กคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราแบบเรา,เร,า,เ,รา,เ,ราเริ่มจากการที่เรายังอายที่จะเดินห้ามคนเดียวเลยตอนนี้เราต้องมางานเวทีสเกลระดับนี้ติดต่อเรามาเราเราก็กดกันมา ในใจคิดว่ามันถ้าว่าอยากอยากเอาเพลงไหนเอาวมาถ้าทำในส่วนไหนที่ไปชมเขาอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้จริงก็จะมีเพลงเพลงของเราเองที่อยู่ในโชว์อยู่แล้วก็ยังไงก็เป็นเพลงไทยแน่นอนครับบางๆบางเพลงแล้วก็เดี๋ยวรอดูความเหมาะสมหน้างานแล้วกันว่าจริงๆแล้วเราควรจะมิกซ์เอาเพลงอื่นมาปนด้วยไหมเพื่อเพิ่มไดนามิกให้กับโชว์หรือว่าอะไรยงนะอันนี้ก็ทีมกำลังคิดได้เหมือนมันจะมีบีที่มุ่งไปด้วยหรือที่ไปด้วยค่ะทีนี้ครับหลักึ้นโชว์มาดูโชว์คู่ไหมหรือว่าโชว์แยกเดี่ยวหรืว่อะไรเรื่องการที่บ ก็ติดตามแล้วกันตัวพี่พี่รู้สึกว่าตัวพี่อูยังสรุไปไม่ได้เพราะว่ายังยังยังไม่ยังไม่ถึงขั้นที่บอกว่าวางโชว์กันมาเป็นโรปรเซสแบบเป๊ะๆเ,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 เลยลอย่ให้ทุกคนไปดูในโชว์เองด้ราว่าเราก็อยากทุกคนลอยมากๆเวลาเตรียมตัวขั้นๆๆเนี่ยมันไม่กี่เดือนก็จะ <c oughs> <S <S ใช่<ค>ชใช่ชใช่เราต้องยังไง่ะต้องทุอมเทเวลาต้กับป็นขนาดไหน ก็ตอนนี้ก็ทางทางทีมก็พยายามจัดหาคิว m ม n a g e คิวกันให้ให้มีเวลาที่จะซ้อมให้ได้มากที่สุดในในช่วงระหว่างเชว์เยครับผมแล้วก็พี่จริงเรื่องเพลงที่ยังไม่ฟิกคพราะอาจจะมีบางเพลงที่แทรกเข้ามานร่นนี้นั่นก็ปรับตามสถานการณ์เลยลก็ เรื่องอะไรต่างๆพี่ว่าไม่ว่าจะเป็นโคโลกราฟการออกแบบโชว์อะไรต่างๆอันนี้ก็อยู่ในโปรเซสแล้วทางทีมก็พยายามทำานย่ยทีละทีกันฝาดีขึ้นกำลังใจฝาดองกำลังใจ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 แฟนคลับให้กำลังใจกันเลยวันนี้วันนี้ก็ดีใจมากๆแล้วก็เนี่ยแฟนๆทุกคนมาให้กำลังใจกันหมดเลยรู้สึกว่าแบบอเออเราเราเราโชคดีมากๆที่มีเขาแล้วก็แั้นเห็นเมื่อกี้ร้องไห้เลยทีเดียวนี่ก็จะร้องไห้แหละครับดีใจดีใจ ดราม่านมันทำให้ได้ได้ได้นีมากแล้วครับกับแบบกับแท็กที่เกิดขึ้นในบ้านเราดังได้เลยทีเดียวนะพี่คขาบอกได้เห็นแล้วครับมีความคิดอะไงบ้างค่ะจริงๆถ้าถามถ้าถามผมรู้สึกว่าพี่ก็เสียใจนะครับพี่ก็เสียใจกับกับกับดราม่าที่เกิดขึ้นแต่ว่า พี่รู้สึกว่าถ้าเขาจะว่าพีอ่ะคนเดียวพีพี่รู้สึกว่าเอออาจจะไม่ไม่ได้หนักเท่าที่เขาว่าอยู่กินด้วยที่เขาว่าทีมของีด้วยพี่รู้สึกว่าคนเบื้องหลังจริงที่เขาทำงานพี่รู้สึกว่าพีไม่อยากให้เขาเสียกำลังใจเลยที่ที่ไม่มาทำงานกับพีแล้วก็พี่รู้สึกว่าทุกคนตั้งใจทุกคนทำทุกทุกอย่างแบบด้วยด้วยความ ความคิดที่ว่าเราอยากจะทำมันให้ดีที่สุดเนะครับผมรู้สึกว่าอยากอยากให้แบบคือเห็นใจทีมมากกว่าพี่ว่ามันแรงไปไหมคะแรงไปไหมแรงไปไหมคำพูดของเขาที่ <ๆ S 1> <ๆ S 2> ก็ที่จริงพี่ว่าเออมันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละบุคคลด้วยทุกบุคคมีคนสองคนก็ต่างความคิดกันแล้วคนพันคนต่างความคิดกันทุกคนมีความคิดที่ต่างกันดังนัว่าพี่รู้สึกว่ามันก็ ก็เ <One> ป <input> ็นพื right? no them, ้นที่โซเชียลด้วยที่ที่ที่มันไม่ใช่มีแค่ตัวเพื่อนเขาหรือกลุ่มกลุ่มเพื่อนเขากลุ่มคนสนิทเขาดูแต่มันูทยูทุกคนที่ที่เศษตรงนี้พี่ก็รู้สึกว่าเอออยากให้ทุกคนระวังกันตรงนี้ด้วยครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะหลักแค่ออกวาตัวยุงเขาค่อนข้างหนักเลยนะเป็นตัวยุงหนักมากง่ายแต่คุณก็ออกออกรับแทนเราเลยเลยนะเราที่เป็นตัปิ๊งคนนแล้วว่ามีแฟนคลับที่ออการับแทนเรากลนอมดีดีใจมากๆครับดีใจที่ทุกทุกคนได้ ให้การสปอร์ตที่น่าขณะนี้ดีใจที่มีแฟนๆของเรื่อด้วยดีใจที่คือพู้สึกพี่โชคดีมากๆจริงๆริงที่ที่มีแฟนๆเหล่านี้มีพี่ๆศิลปินที่รักที่น่ารักมันเป็นเรื่องเราให้พูดคุยกันถึงทั้ขขงาทางคืงบ้าเราเราดเราเราแต่ว่าประเด็นของเราเป็นเรื่องใหญ่ว่าทุกคนมาพูดคุยกันในเรื่องประเด็นนี้ในต่างประเานเราเลย คือที่จริงพีแค่รู้สึกว่าเราตัวพี่เองพี P อยากพีให้เกียรติทุกคนพีเคารพการตัดสินใจของทุกคนพี่ก็อยากให้ทุกๆคนไม่ว่าใครก็ตามให้เกียรติแล้วก็เคารพการตัดสินใจพีเหมือนกนะันมีน้ําตากับเรื่องนี้บ้างไหมคะมีน้ำตากกันเลืน <c oughs> มีน้ำตากับแฟนๆมากกว่าเพราะว่าแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องนี้พ,พีรู้สึกว่าก็เรารทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่เราเราเตรียมตัวของให้ดีสุดเพียพอแล้วก็จะเป็นยังไงอะไรยังไงในอนาคตจะไปโชว์แล้วจะ ดีไม่ดีเพี่รู้สึกว่าแต่แต่สิ่งที่พี่จะไปพี่จะไปแบบตั้งใจที่สุดบอกว่าทำให้มันเต็มที่ที่สุดมี่ทำรู้สึกทำฟิลกินนะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างมีไปได้ไีมข้างหน้าเขาเที่ยวอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็ได้มีได้มีคุยกับเขาบ้านครับผมเขาก็เขาก็รู้สึกจริงเขารู้สึกคล้ายๆพี่ครับเขาก็เสียใจบ้างแต่ว่าเขาก็ไปเที่ยวอยู่ปล่อยให้เขาไปเที่ยวไปือก่อนเขาจะแบบพัดปี๊ทหายคำขอโทษที่เอามาจากทางค่าและตัวศิลปินที่ออกมาผ่าเผาพูเราเรารู้สึกยังไงก็ ไม่ก็ขอบคุณขอบคุณแล้วกันครับผมที่ที่ที่ขอโทษด้วยแล้วก็จริงรู้สึกว่าก็ถือว่าเป็นเ,เขาเรียกว่าประสบการณ์แล้วกันครับผมว่าทางหน,าหน้าเราก็ถือเป็นประสบการณ์ให้ตัวเองด้วยให้ให้ตัวเองได้เรียนรู้ด้วยว่าที่จริงแล้วการที่เราจะพูดถึงใครการที่เราจะ โพสไลน์ลงโซเชียลเนี่ยเราต้องระวังขนาดไหนแล้วก็ที่จริงแล้วมันก็กลับมาเรื่องเดิมครับคือการที่เราต้องคารมแล้วก็การที่เราต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าต้อง respect ซึ่งกันและกันครับให้เกียรติซึ่งกันและกันคารมซึ่งกันและกันนอกจากนักขอโทษที่มาเป็นหลังคนน,นี้แล้คือที่สามคนอื่นทีครับที่จริงเอ่อเรื่องตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยกับทีมทีครับยังยังไม่แน่ใจว่านี่เหมือนกันหรือาก็ ก็ปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเป็นเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์แล้วกันค่ะนอกจากคำขอโทษที่ที่ผ่านมาทางโซเชียลแล้วอ่ะมีหลังไปมาส่งตัวที่ไหนางเขามีติดต่อไหมคับติดต่ออ่ะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะคะอันนี้พี่พูดตรงๆว่าพี่ไม่แน่ใจเลยว่าเขามีติดต่อหรือเปล่าเพราะว่ายังยังไม่ได้ยินฟีดยังไม่ได้ยินจากพี่ๆมาว่ามีใครติดต่อมาหรืออะไรยังไงแต่ว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปคุยให้เคลียร์ก่อนว่าถ้าเขาไม่ติดต่อหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆค่ะกับคำขอโทษเขาบอกมาเขาให้อภัยเขายกโทษให้ ไม่ไม่ไม่ได้โกรธนะครับไม่ไม่ไม่ได้โกรธไม่ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรกับเขาเลยแค่รู้สึกว่าแค่อาจจะรู้สึกเสียใจบ้างที่ที่ที่บอกไปครับเสียใจกับทีมงานมากกว่าเสียใจกับตัวเองมันมันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับจากวันนี้ค่ะือวันนี้มีการบอกว่าพรมถ่าน เทียมด้วยใน60วันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงลในเใม็กซิคในนามแบบคุณมีเกตเองรู้สกยังไงบ้างก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นงดีใจนะครับดีใจที่สุดท้ายเรื่องนี้ได้ได้เดินทางมาถึงตรงนี้ด้วยนะพี่รู้สึกว่าเป็นเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นครับผมแล้วก็คือไม่ไม่ใช่แค่เรื่องสมดุขขเท่าเทียมนะครับแตว่าที่จริงมันคือเรื่องความเท่าเทียมกันของท,ทุกคนเลยทุกทุกคนควรจะ respeck ซึ่งกันและกันร,รู้คนเป็นตัวเองในแบบของตัวเองได้ทั้งหมด โดยอยู่ในขอบเขตที่มีความรับผิดชอบอยู่ในหน้าที่อยู่ในการาเทศะคิอว่าตรงนี้มันมันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นตั้งนานแล้วค่ะโอเคนะด่าร้องเพงดับคกันรับคุณคกัครัขอบคุณครัขอนคุณครับา